สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้นะคะ
วันนี้คะ
คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ เดินมาก็เห็นเป็นสภาพแบบนี้เลยค่ะ ตามจริงลมแรงมากกว่านี้หลายเท่าเลยค่ะ
ไม่กล้าที่จะ
กดถ่ายนะคะ เพราะว่าลมค่อนข้างแรงนะคะ กลัวว่าฟ้าจะร้องเลยค่ะ
ก็คือแรงมาก
ขนาดถ่ายแค่นี้ก็ยังไม่ไหวแล้วค่ะ ใบไม้อะไรก็ปลิวเข้าบ้านหมดนะคะแรงแบบว่าพายุเข้าเหมือนจะพัดคนก็ได้เลยนะคะ
คือลมมันแรง
ถ้าใครตัวเบาๆนะคะแม่ห้อยไว้หน้าบ้านนะคะ
ของอะไรที่แม่
พวกเครื่องมือประดับสวนหรือว่าพวกหนวดฤาษีอะไรก็ปลิวตกลงมาเต็มเลยค่ะปลิวกันเข้าบ้านดูสิคะปาลำบากคนทำความสะอาดแท้หนูอะไรนะคะเสื้อผ้าที่ตากไว้ก็ได้วิ่งตามไปเก็บค่ะ
ไม้ก็ค่ะ คุณนุ่งผ้าขน
เพราะมันปลิวไปหมดเลยนะคะ
หนูก็เดินมาที่
ที่บ้านนะคะ ตอนแรกอยู่โรงงานเดินมาเอากับข้าวค่ะ แล้วทีนี้พอเดินมาก็เห็นฝนแบบว่ามันก็มีพายุมาตอนแรกฝนกับตาเลยค่ะ
ยังไม่ตกนะคะ
ที่ว่าลมพัดมาแรงๆแล้วของก็ค่อยๆแบบตกลงมาค่อยๆตกลงมาแล้วก็กลิ้งไปเรื่อยๆค่ะสภาพคือเละดูไม่ได้เลยนะคะกลิ้งลงมาค่อยๆกลิ้งลงมาแล้วก็ค่อยๆตกแบบนี้เลยค่ะ
ดูสิคะ คะ
ไม่หยุดเลยนะคะ
ยัง
ลมก็ลมประมาณสิบนาทีถึงยี่สิบนาทีเลยค่ะ
ไม่ใช่ลูกรักธรรมชาติธรรมชาติเลยไม่รักเรา <laughs> ไม่สงสารเราเลยว่าเราจะเก็บได้ไหม
ขอขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะคะ ที่ว่าชอบคลิปที่ว่าเล่าเรื่องเหมือนกันนะคะ
ไม่คิดนะคะ
ว่าใครจะชอบไหม เพราะว่าก็ทำไปมั่วๆเลยชอบเล่าเรื่องอยู่แล้วนะคะ
คนค่ะ
ชอบพูดนั้นพูดนี้แล้วก็ชอบเว้าพื้นคนเว้าพื้นกับของความจ้า ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะพูดแต่เรื่องของตัวเองค่ะ เพราะไม่มีเรื่องคนอื่นให้พูดนะคะ ไม่กล้าพูดค่ะ เดี๋ยวเขาจะแจ้งความจับ ผิดพลาดประการใดหรือว่าอยากชมคลิปแบบไหน หรือว่าอยากจะติเตียนแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะมีผลนะบ่แม่นคอมเมนต์ด่ากันไปทั่วทีทั่วแดนเดอ่านบ่ออก
ต้องมีเหตุ
ลมแรงถึงขั้นทำให้ขาตั้งกล้องที่มันหนักๆล้มได้ คือมันบ่ธรรมดาแล้วเด้จ้า
อะไรที่เป็นลง
เป็นเหล็กนะคะ ก็ล้มหลายอย่างนี้นะคะคลิปสองคลิปมานี้จะชอบเล่าแต่เรื่องที่แบบตอนเด็กๆนะคะ
เลยค่ะ
ประมาณสิบปีที่แล้วหรือว่าไม่ถึงค่ะ ประมาณ เจ็ดแปดปีที่แล้วค่ะท่านมีเรื่องให้เว้าพื้นจ้ากำลังมีความสุขดีอยู่
ว่าปัจจุบันบ้าน
<laughs> ในมื้อใดบ่มีความสุขหรือว่ามีเรื่องให้เว้าร้อนทุกข์ร้อนใจเด้อค่ะสิมาเล่าเรื่องพื้นให้ฟังวันนี้นะคะ
แต่วัน
ก็จะมาเล่าเรื่องอดีตเหมือนเดิมนะคะ ก็อยากจะเล่าแบบมุมมองต่างๆ ให้ทุกคนได้ยินคือมุมมองไร้สาระของปู่หนูนะคะ
ย่ากับของ
ก็เสียไปแล้วค่ะ ย่าเสียเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะ
ส่วนปู่นะ
เสียเมื่อปลายปีที่แล้วเองค่ะหนึ่งคนนะคะ
เหลือย่าอีก
ก็คือเป็นพี่สาวของย่าค่ะ
แล้วก็ไม่มี
ครอบครัวนะคะ แต่แกมีหลานอะไรดูแลนะคะ แกก็อยู่บ้านใกล้ๆหนูเองค่ะ ห่างกันประมาณแบบว่าสิบกว่าเมตร
แบบข้าง
ข้างแบบตรงข้ามเลี่ยงๆกันเลยถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะคะคนนั้นคนเดียวเลยค่ะ
ไม่เคยนะคะ เหลือย่า
ที่อยู่ที่นี่
เป็นย่า
แท้ๆนะคะ ก็เหลือคนเดียวที่แบบว่าเป็นพี่สาวของย่านะคะดีมากเลยค่ะ
ย่าก็คือ
ไปหาย่าทีไรพากันเว้าพื้นทุกที พากันชวนคุยนะคะ คุยนั่นคุยนี่ค่ะ เป็นคนคุยเก่งนะคะทั้งประมาณแปดสิบ
ย่าก็อายุคู่
แล้วนะคะ จะกว่าๆแล้วค่ะยังมองเห็นอยู่นะคะ
ก่อนย่า
ยังเห็นแบบว่าอะไรเป็นลางๆอยู่ค่ะ ยังสามารถเดินออกมานอกบ้านนะคะย่าก็มองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ
ตอนนี้ได้
คือมืดสนิทมากนะคะ ใช้จิตสัมผัสเอาจ้า
ย่าก็ไม่
ไม่สามารถมาอยู่ข้างนอกได้นะคะ เพราะว่าย่ามองไม่เห็นเลยค่ะครั้งนะคะ
มีหนึ่ง
ที่ว่าย่ามองไม่เห็นแล้วย่าอยู่คนเดียวนะคะ ย่าก็มุดป้าหญ้าไปเลยจ้า ปัญหาทางเข้าบ้านบ่พอคนเดินผ่านมานะคะ
แล้วที่มี
เป็นย่าอีกคนค่ะเห็นนะคะ ก็เลยมาช่วยพาเข้าบ้านจ้ามาตอนเด็กๆด้วยนะคะ
ย่านี่ก็เลี้ยงหนู
ตอนเด็กๆที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ใแปลกใจมากใช่ไหมคะ
ใหม่ๆนะคะ ก็ไปอยู่บ้านหลังนั้นละค่ะ
เพราะว่ากว่าจะมีบ้านหลังนี้ได้กว่าจะมีอะไรได้นะคะ ก็ผ่านอะไรมาเยอะค่ะ
พวกนี้ก็อธิบายไม่ได้นะคะ เพราะจำอะไรไม่ได้เลย
กับย่านะคะ ก็ไปนอนอยู่ที่นั่นกับย่าตัวเองเป็นคนตื่นสายนะคะ ตอนเด็กๆ คืออายุประมาณ สามสี่ ขวบนะคะ ก็ไม่มีใครขึ้นมาประมาณแปดเก้าโมงนะคะ
ปลุกอยู่แล้ว
พ่อกับแม่ก็จะไปกินข้าวที่บ้านย่าอีกหลังค่ะ ก็คือย่าแท้ๆนะคะ เขาไปตั้งแต่หกโมงเช้านู่นสายนะคะ
ก็คือตื่น
ตื่นขึ้นมาคือไม่เห็นใครเลยทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าตื่นไม่เคยทันไม่เห็นใครเลย บางครั้งก็ตื่นเที่ยงตื่นตื่นสายมาก
คนสิบโมง
<laughs> คิดแล้วก็ขำตัวเองนะคะนั่งร้องไห้ร้องไห้ทุกวันด้วยนะคะ
ขึ้นมาก็มา
ร้องไห้ว่าไม่เห็นพ่อกับแม่ก็น่าประมาณจะเจ็ดสิบกว่าเองค่ะ
ตอนแม่
ดังนั้นย่าก็เห็นหงเห็นทางนะคะ มองก็สามารถนั่งทำกับข้าวได้ค่ะ
ก็เห็น
ก็เห็นย่านั่งจุดไฟทำกับข้าวอยู่นะคะ พอตื่นขึ้นมาร้องไห้ทุกทีย่าก็จะมาปลอบค่ะอาหารนะคะมาให้ค่ะ
แล้วก็จะเอาค่ะ
ก็คือเพิ่นก็สิเฮ็ดแนวกินนะคะ เพื่อนมากเพิ่นสิมักเฮ็ดพวกหมูทอดย่างอิหยังของเพิ่นย่างหมูหวานชอบเอาให้นะคะ
แล้วก็จะชอบ
แล้วก็ปั้นข้าวคำบางใหญ่ให้เด้อจ้า แล้วก็ให้เด้อค่ะ แล้วบัดนี้ก็ย่างไปเฮือนย่าทุกมื้อเลยค่ะ
ตอนเด็กๆนะ
หนูจะเป็นคนที่ชอบกินตาปลามากเลยค่ะ ตอนนี้น้องก็ชอบกินนะคะ ชอบกินมาก แต่ว่าโตขึ้นมาหนูไม่กินแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรโตขึ้นมามันไม่ชอบแล้วไปนะคะ
ไปมันก็เปลี่ยน
ความคิดก็เปลี่ยนไปจ้า <laughs> จากที่มาก็เศร้ามากเราไปนะคะ
แค่นี้ก่อนนี้
จำไม่ค่อยได้ค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ว่าจะมาเล่าเรื่องปัจจุบันดีก่อนไหม อดีตมันก็แบบผ่านไปแล้วเนาะ
วันนี้ฝนก็ตกแรงพอประมาณเลยนะคะ ตกคือแบบตกนานเลยนะคะ ตกตั้งแต่บ่ายโมงจนพ่อกับลูกน้องทำงานไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าไฟมันจะช็อต
ต้องเก็บของแยกย้ายกันนะคะ ตกแรงมากเลยค่ะ แต่ว่าพอดีว่าตกตอนกลางวันอึ่งมันก็ไม่ออกนะคะ
ก็ตกหลายชั่วโมง
มากเลยค่ะ แต่เสียดายมากที่ไม่ตกตอนกลางคืนนะคะ ตกตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ
พอค่ำมานะคะ มันก็หยุดไปเลยค่ะ หยุดไปดื้อๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ตกต่อด้วยค่ะ
พายุวันนี้เข้าหนักเลยนะคะ ลมมาเต็มเลยจ้า
จัด
เต็มคาราเบลเลยนะคะ วันนี้
สิ่งที่แบบร้องไม่หยุดเลยนะคะ ก็คือฟ้าค่ะ มาตลอดมาตลอดเลยค่ะ บางครั้งฝนไม่ตกนะคะ ก็ยังร้องแบบตึงตึงตึงพูดด้วยนะคะ
ก็พูด
ว่าบางที่ฟ้าก็ลงนะคะ ลงใส่ต้นไม้นะคะ ก็คือถ้าตรงไหนนะคะ มันเคยลงแล้วมันก็จะลงตลอดเลยค่ะ
ที่ไหนนะคะ ให้ฟ้าลงแล้วนะคะ มันก็จะลงตลอดเลยนะคะต้นไม้อะ
กลัวมากเลยนะคะ เห็นกับตาที่แบบของกิ้งลงมาปลิวลงมาตกค่ะ คิดในใจว่าซวยแล้ว <laughs> จะเก็บวันนี้นะคะ
เก็บยังไง
ก็กินแบบง่ายๆค่ะ ตอนแรกว่าจะตำแตงด้วย แล้วทีนี้พ่อก็ไปตำปลาแดกจ้า พ่อบอกว่าบ่ต้องกินดอกตำปลาแดกแซ่บที่สุด
ปลาแดกมันก็จะเป็นเหมือนปลาร้าบองนะคะ ปลาร้าสับค่ะ อร่อยมาก พ่อจ๋าตำเองนะคะ ได้ยินเสียงโคกตำปอกปอกปอกนึกว่าตำแตงแล้วๆออกมา อ้าวตำปลาแดก ไม่ผิดหวังที่กินนะคะ อร่อยมาก จำกินกับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวก็เพิ่งมานะคะ มาตอนสี่โมงกินแบบก็มีผักด้วยนะคะ
ก็ฮ้อน
วันนี้เป็นผักลวกค่ะ เอาผักไปลวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือลวกอีกจำไม่ได้แล้ว
อะไรลวก
<laughs> ย้อนดูคลิปได้นะคะ พอดีไม่รู้ชื่อผักค่ะ ไม่รู้ว่าผักอะไรว่าที่นั่งกินนะคะ
บ้าง
ไม่ได้กินผักเลยค่ะ ถ้ากินได้นะคะ ก็จะกินแค่มะเขือเองค่ะ แต่ก่อนก็กินมะเขือไม่เป็นนะคะ แต่เรานั่งจกส้มตำลองกินนะคะ
เลยบ่อย
แต่ว่าเออมันก็อร่อยจริงนะคะ แต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะคะ ก็แค่แบบกินปลานิลทอดด้วยค่ะ
มีได้
ปลานิลทอดอร่อยมาก แล้วก็มีมะม่วงตัดหวานด้วยค่ะ ช่วงนี้มะม่วงเยอะเพราะว่าเขาให้มาวันนี้กินง่ายๆ
ว่ามา
แต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะ อ้าว ปล่อยให้เรานั่งกินคนเดียวอีกแล้ว เขาคือพากันกินแล้วไว้แท้ นี่ก็ฝากกดไลค์
<laughs>
กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ